สวัสดีครับ ผม Steve Rogers จากร้าน General Shop นะครับ วันนี้ผมจะมา เสกซ้ำซ้อนเซิร์ฟโง่ๆอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้มาแบบแปลกใหม่ วันนี้เรามาเสกแบบเสกเงินเลยครับ ของฟาร์มเรามีค่าเสกแล้วไง แล้วก็เดี๋ยวใครอยากได้ค่าเสกก็กด ticket ใน Discord ผมมาได้เลยครับ ลิงก์ดิสผมทิ้งไว้ให้แล้วครับ ด้านล่าง ก็ เดี๋ยวก๊อปก่อนนะ ก็มานะครับ ตัวคีย์แคกนะครับเหมือนเดิม ค่าเสกก็เอามาขอกันได้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ได้ทีละ50,000อันนี้มี40,000นะครับ จัดไปอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ มาแล้ว80,000เอ้ย ได้ทีละประมาณ40,000นะครับ ก็ของมีบานเลยครับ มีมาใหม่ครับ วันนี้ผมไปหาค่ามาแล้ว อันนี้เป็นค่าเงินนะครับ ส่วนมันมีอีกค่าหนึ่ง สักครู่นะ ไหนวะ แล้วก็สำหรับประเทศนี้นะครับ มีแฟชั่นด้วย นี่เนาะพวกหมัดสายฟงสายฟ้าเหรียญนำโชคแล้วก็เสกได้ไม่อั้นนะครับ นี่นะ มันจะมีค่าเสกของไอ้นี่อยู่นะ
โอ้ย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สตีฟ
นี่นะครับ นี่เจอแล้ว จะเป็นเหมือน
โอ้ยพี่มาอีกแล้วเหรอพี่ใจเย็นพี่
นี่ครับ กด pick up pick up 2 นี่นะครับ
ชิบหายแล้วพี่มาอีกแล้วเหรอ
นี่ครับ ของฟาร์ม ได้ทีละเยอะจัดนี่นะครับ ปูน 4,000 ถุงนะครับ เสกรอบเดียวนะ ก็ชิวๆครับ ยาวๆไป
แล้วนี่พี่สตีฟ
ปูน 4,000 เพชร 10,000
เออฮัลโหลได้อะไรบ้างวะฮัลโหล
นี่นะครับ ไม้ 12,000 ตามนั้นครับ ยาวๆไปครับ ก็สามารถจ้างผมเสกได้นะครับ รับเสกอยู่ครับประเทศนี้ TX Story Toxic Story Roleplay นะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
รับเสกราคาถูกครับ ลิงก์ด้านล่างครับ ขอบคุณมากครับ จากร้าน General Shop ครับ ขอบคุณครับ